ชีวิตยังมีค่า เดินหน้ากันต่อไป อย่าไปใส่ใจ กับอะไรที่มันผ่านมา หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บ ยามเช้าเช้าครับ EP ที่51ครับ สวยๆยามเช้าเช้าแล้วครับ เปิดกุผู้สาวตากลมครับ สวยๆยามเช้าเช้าเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ สวยทุกองค์ครับ สวยโดนใจทุกองค์เลยครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ สวยๆเลยครับ300 บาทจิบจิบครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ฐานสูงครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จหลังก้างปลาครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับสมเด็จลงรักหลังก้างปลาครับ น่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่ 4ครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ300 บาททุกองค์ครับ รายการที่ 5ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ รายการที่ 6ครับ เนื้อสวยๆเลยครับสมเด็จ เด็ดทุกองค์ครับ300 บาทจัดไปครับ รายการที่ 7ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ คาบลาลักษณ์เลยครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ หนึกๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่ 9ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาวัดดอนครับ ผสมกระดูกผีครับ เมตตามหานิยมครับคงกระพันชาตรีครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ปิดตาวัดดอนยานนาวาครับกรุงเทพมหานครครับ รายการที่10ครับ เป็นพระ ผงสุพรรณครับ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังครับ พร้อมบูชาเลยครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่14ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ รายการที่15ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่17ครับ เป็นพระสมเด็จ นั่งเสือครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแฉ่งครับ นั่งเสือหรือนั่งแพะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับ รายการที่18ครับ รายการที่18เป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสีสวยเก่าๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ300 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่19ครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยครับ เนื้อผงเก่าครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สมเด็จเกศทะลุซุ้มเลยครับ ด้านบนครับ รายการที่21ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆเลยครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงงครับ ล่ำให้ควรหาครับ ร้องไห้มาหาหนูครับ จุกกูจุกกูครับ รายการที่22ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่23ครับ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ ด้านหลังฝังผงพายกุมารครับ ลูกอม ผงพายกุมารครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ จังหวัดระยองฮีครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ลาลักษณ์เก่าๆเลยครับ สวยๆแล้วครับเก่าๆแล้วครับ สวยงามครับ รายการที่25ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อผงครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่26ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่27ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีคราบกุด้วยครับ ติดทั่วองค์พระเลยครับ รายการที่28ครับเป็นพระสมเด็จ ไกเซอร์ครับ รายการที่29ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่30ครับเป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ พิมพ์จกบาทครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสังกัจจายครับ สังกัจจายเนื้อโลหะเก่าครับ สังกัจจายอิ่มไม่มีอดครับ เมตตาโชคลาภครับ มหาอุดครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เก่าๆเลยครับ สวยงามครับพระเจ้าจอร์จเลยครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จครับ หลังหนุมานเชิญธงครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ สมเด็จเนื้อดินเก่าครับ รายการที่34ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่35ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่36ครับ เป็นพระสมเด็จครับเนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จหลังเต่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับลงรักแห้งๆเลยครับ รายการที่39ครับ เป็นหลวงพ่อทวดปั๊มเตารีดครับ น่าจะออกวัดคอกหมูครับ ด้านหลังปั๊มรูปหมูครับ อูดอูดครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จครับ ลงรักเก่าครับ สมเด็จลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่41ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จทรงเจดีย์ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่43ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานครับ รายการที่44ครับเป็นพระขุนแผนไข่ผาซีกครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ ขุนแผนไข่ผาซีก น่าจะเป็นหลวงพ่อถิ่นครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่45ครับเป็นพระสมเด็จ ด้านหลังปั๊มรูประฆังครับ ปั๊มหมึก รูประฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จ ด้านข้างบิ่นมุมครับ น่าจะเป็นสมเด็จร้อยปีครับ องค์ที่สองครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับด้านหลังจานยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อคนครับวัดบางแซะครับ สายใต้ครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ สวยๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเก่าครับสมเด็จหลังตาโล่ครับ เก่าๆมันๆแห้งๆเลยครับ องค์ที่สามครับ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ องค์ที่สี่ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ เจ้าของน่าจะขูดด้านข้างครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อสวยๆแก่งๆมันๆเลยครับ องค์ที่ห้าครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่ครับ เก่าๆเลยครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ องค์ที่หกครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบสมัยก่อนครับ เลี่ยมกรอบเก่าเลยครับ นางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าโค้งครับ องค์ที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ สภาพใช้ครับ สมเด็จวัดระฆังครับ องค์ที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อยอดครับ วัดหนองปลาหมอครับสระบุรีครับ สระบุรีเลี้ยวขวาครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หลวงพ่อยอดยอดสมชื่อครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ องค์ที่9ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อจงหลังสิงห์ครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างงอกครับ เมตตามหาอุดครับคงกระพันจาชาตรีครับ เจ้าของตำนานครับ สงครามโลกครั้งที่2ครับ จ่าจงคงอีครับ สวยๆเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นพระสมเด็จครับมีจุดไข่ปลาด้วยครับ หลังเจดีย์ครับด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ องค์สุดท้ายครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้สวยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาเบาๆครับ สวยจี๊ดจ๊าดทุกองค์เลยครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ